สวัสดีค่ะ อยู่ด้วยกันกับเอ็มและช่องเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ ในคลิปนี้พาคุณผู้ชมโยนโฉมหน้าน้องชายของกรีนอัษฎาพร เซอร์ไพรส์กรีนอัษฎาพรค่ะ ได้เปิดตัวน้องชายต่างมารดา เป็นเวลา 30 ปีที่ไม่เคยเจอกันนางเอกสาวกรีนอัษฎาพรควงพัตเตอร์ น้องชายต่างมารดาที่ไม่ได้เจอหน้ากันนานถึง 30 ปี โดยทั้งคู่ได้เปิดใจด้วยกันครั้งแรกผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ หน้าตาน้องหล่อมาก โสดนะคะ และเธอก็หัวเราะ เป็นน้องชายแท้ๆของกรีน วันนี้เปิดตัวเป็นครั้งแรกและที่แรก พัตเตอร์บอกว่าตื่นเต้นครับ ปกติมีธุรกิจอยู่ที่เชียงใหม่ เป็นร้านกาแฟและร้านอาหารครับ อยู่แถวๆนิมมาน 30 กว่าปีกรีนไม่รู้เลยว่ามีน้องชายมาทราบตอนไหน คุณแม่บอกค่ะ บอกก่อนคุณพ่อจะเสีย เราไม่รู้หรอกว่าคุณพ่อจะเสียวันไหน แต่แม่บอกว่ามีน้องอีกคนนะชื่อพัตเตอร์ ตอนนั้นก็ไม่ได้อะไร มีแรงๆไปหน่อย แต่ไม่ได้ติดต่อกัน แต่แม่ติดต่อเป็นน้องคนละแม่ ตอนรู้ว่ามีน้องคนละแม่ตอนนั้นเรารู้สึกยังไง อาจรู้ตอนโตแล้วเลยไม่ได้รู้สึก hurt รู้สึกว่ามีน้องชายอีกคนนึง ดีใจที่มีน้องชาย ได้เจอกันครั้งแรกตอนไหน งานศพคุณพ่อหนูก็เข้าไปกอดเขาเลย เพราะรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้รับการดูแลที่ดีมากพอ การทักทายอันแรกที่หนูไปกอดเขา มันน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้สัมพันธ์พี่น้องน่าจะเร็วขึ้น ชัดขึ้น จริงๆ ตัวหนูเองคุณพ่อก็ไม่ได้อยู่บ้านเหมือนกัน เขาอยู่ต่างจังหวัดตลอด การที่เขากลับมาเขาก็จะพยายามพาเราไปกินข้าวไปเที่ยวก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ถ้าพูดหนูเป็นครอบครัวใหญ่ เขาเป็นครอบครัวที่รองลงมาจากหนูก็เลยมองตามสภาพว่าเขาน่าจะได้รับการดูแลที่ไม่ดีมากพอ